สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสเถโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสเถโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสเถโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปันตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ